คนี้อ้าพี่ปลาพี่ปลาหนูมีคำถามมาหนูมีอาการต่อไปเนี้ย มีคนบอกคล้ายๆไทรอยด์อ่าวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบ เราจะรู้เลยว่าสิบอาการเตือนหรือสัญญาณเตือนนั้นคุณเป็นไทรอยด์หรือไม่แต่ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามพี่ปลานะในช่องทางต่างๆทั้ง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาแน่แน่นอนค่ะมี ไอ จี และ TikTok พี่ปลา healthyfish เรามาฟังกันต่อเลยอาการนั้นมีอะไรบ้างมาฟังเลยแน่นอนเลยเพราะต่อมไทรอยด์มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่มีผลต่อการทำงานของร่างกายทั้งระบบไขมันในเลือดระบบย่อยอาหารการทำงานของกล้ามเนื้อหรือการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย อ่าถ้าเกิดภาวะไทรอยด์ผิดปกติจึงส่งผลให้เกิดอาการต่างๆซึ่งเป็นสัญญาณที่เตือนว่าควรเข้าพบแพทย์ และอาการต่างๆมีดังต่อไปนี้คือ ข้อที่หนึ่งน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบผิดปกติโอ้ต้องสังเกตเลยนะถ้าบางครั้งเราคิดว่าอุ้ยมันไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรเราก็ต้องดูน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงผิดปกตินั้น เกิดจากต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติก็ได้มาฟังกันเลยแน่นอนเลยเพราะไทรอยด์ฮอร์โมนมีส่วนช่วยในเรื่องระบบการเผาผลาญในร่างกาย หากเกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษหรือผลิตฮอร์โมนมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดการเผาผลาญมากน้ำหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็วส่วนภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำก็จะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นง่ายๆโอ้ยสองเหนื่อยง่ายใจสั่นหัวใจเต้นเร็วแน่นอนเลยถ้าเกิดใครทำอะไรก็เหนื่อยทำอะไรนี่ดูไม่มีแรงเลยพี่ปาหมดแรงเลยเราเริ่มสังเกตตัวเองได้เลยว่าเรามีการผิดปกติอะไรอันนี้สำคัญมากๆพี่ปลาบอกเลยหวีแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงล่ะพี่ปลาพี่ปลามีคำตอบแน่นอนมาฟังกันอย่างที่บอกเมื่อเกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษหรือต่อมไทรอยด์เป็นพิษเรียกว่าผลิตฮอร์โมนออกมามากเกินไป ฮอร์โมนจะเข้าไปเร่งหรือกระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆเช่นหัวใจส่งผลให้หัวใจเต้นเร็วใจสั่นแล้วก็เหนื่อยง่ายสามนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยหลับมันเป็นปัญหามากมายเลยอ้าวแล้วนอนไม่หลับตี มันเกี่ยวข้องกับไทรอยด์ยังไงดูกันเลยค่ะแน่นอนเลยภาวะที่ต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไป ไทรอยด์ฮอร์โมนที่มีมากจะกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางทำให้รบกวนการนอนของเราได้สี่อ่อนเพลียโอ้ยไม่สดชื่นง่วงตลอดเวลาอ่าแต่ต้องแยกให้ออกนะคะว่าเกิดจากการที่เราได้พักผ่อนไม่เพียงพอเล่นเกมทั้งคืนหรือเปล่าหรือมัวแต่ดูซีรีส์มันคนละประเด็นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการดังกล่าววิมันเกี่ยวเนื่องกับไทรอยด์ทำงานไม่ปกติอย่างไรมาฟังกันเลยพี่ปลาอยากจะบอกว่าในขณะที่ต่อมไทรอยด์ทำงานต่ำเกิดภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนจะส่งผลให้มีการอ่อนเพลียไม่สดชื่นง่วงตลอดเวลา รวมถึงคิดช้าโอ้ยเฉยชาแล้วก็ขาดสมาธิ ข้อห้าสำหรับผู้ที่ขี้ร้อนเหงื่อออกเยอะผิดปกติ ภาวะไทรอยด์เป็นพิษจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญมากขึ้น จึงมักทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่ายเหงื่อออกง่ายไวต่อความร้อนอุณหภูมิร่างกายก็จะสูงผิดปกติอ้าวพี่ปลาพี่ปลาแล้วบางรายอ่ะมีอาการขี้หนาวอุ้ยหนาวจังเลยแล้วรู้สึกว่ามันหนาวอ่ะอย่างเงี้ยมันใช่อาการผิดปกติของต่อมไทรอยด์ไหมแน่นอนพี่ปลามีคำตอบสำหรับรายที่หากต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญได้ไม่เพียงพอ ก็จะส่งผลให้ระบบการเผาผลาญเนี่ยทำงานช้าลง ความร้อนในร่างกายก็จะลดลงจึงมักรู้สึกหนาวตลอดเวลาไม่สามารถทนต่ออากาศเย็นได้อ้าวเจ็ดผมร่วงผมร่วงผู้หญิงมักจะกลัวและอาการผมร่วงมากๆทำไมถึงกลัวเหรอเอาความสวยงามผมมันมีผลต่อความสวยงามของเราแน่นอนแล้วเกี่ยวเนื่องกับต่อมไทรอยด์ไงมาฟังกันแน่นอนเลยภาวะที่ผมร่วงผิดปกติ ต่อมไทรอยด์ที่ทำงานมากผิดปกติหรือไทรอยด์เป็นพิษจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเส้นผมซึ่งโดยส่วนใหญ่คนไข้ที่มาพบแพทย์เพราะการผมร่วงผิดปกตินั้นมักจะมีสาเหตุมาจากต่อมไทรอยด์เป็นพิษแปดตาโปนไอ ไม่มีใครอยากตาโปนแล้วค่ะเพราะว่าอะไรถ้าเราตาโปนโอ้โหมันเสียบุคลิกและหลายคนก็คงมองว่านี่ต้องป่วยแน่ๆต้องเป็นโรคอะไรแน่ๆและแน่นอนภาวะตาโปนเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับภาวะต่อมไทรอยด์มาฟังกันเลยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าในคนไข้โรคไทรอยด์เป็นพิษอาจมีอาการระคายเคืองตาน้ำตาไหลง่ายดูคล้ายว่าตาโปนแต่จริงๆแล้วอาจเป็นเพราะหนังตาปิดตาขาวได้น้อยกว่าปกติและที่สำคัญถ้าเราไปเช็คเราก็จะรู้เลยว่านี่คืออาการต่อมไทรอยด์เป็นพิษ ข้อเก้าขับถ่ายไม่ปกติขับถ่ายไม่ปกติอ้าวมันเกี่ยวเนื่องอย่างไรมีคำตอบพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าภาวะไทรอยด์เป็นพิษจะส่งผลให้ลำไส้ทำงานหนักมากขึ้น ลำไส้เคลื่อนไหวมากกว่าปกติจึงขับถ่ายอุจจาระบ่อยกว่าปกติในขณะที่ภาวะไทรอยด์ต่ำจะส่งผลตรงกันข้ามกันคือทำให้มีอาการท้องผูกแม้ว่าจะกินผักผลไม้แล้วก็ตาม ข้อที่สิบประจำเดือนมาผิดปกติในผู้หญิงที่ยังอยู่วัยวัยเจริญพันธุ์เราจะมีประจำเดือนเพราะนั้นต้องสังเกตอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแน่นอนเลยในผู้หญิงเมื่อมีภาวะไทรอยด์สูงกว่าปกติหรือไทรอยด์ต่ำกว่าปกติ อาจส่งผลให้เกิดประจำเดือนขาดหรือมามากผิดปกติได้แต่เมื่อรักษาจนฮอร์โมนไทรอยด์คงที่แล้วประจำเดือนจะเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้งแน่นอนเลยพี่ปลายอยากจะบอกเลยว่าภาวะที่เรียกว่าสัญญาณเตือนของการทำงานของต่อมไทรอยด์นี้เราควรรู้ศึกษาไว้และถ้ามีข้อคำถามใดๆปรึกษาได้หรือเขียนคำถามใน ใต้คอมเมนต์นี้เลย แน่นอนถึงตอนนี้พี่ปลายอยากให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ช่อง ไอ จี และ TikTok พี่ปลา dot healthy fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลาด้วย แล้วเรามาพบกันใหม่ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ